เจ เค โน สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอหมู่บ้านริมบึงนะคะ อยู่หลังตลาดสุวินทวงศ์ค่ะ ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่านบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มีพื้นที่รอบบ้านเหลือๆ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ พื้นที่ ห้าสิบสอง ตารางวานะคะ ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัวและ สอง ที่จอดรถ ถนนหน้าบ้านกว้างๆค่ะ ไม่แออัดนะคะ จอดรถหน้าบ้านได้ค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ถนนหน้าบ้านกว้างมากเลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสน บาทค่ะ ต่อรองคุยเจรจา คุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เจ เค โน แนะนำข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ หรือว่าว่างๆก็แวะมาคอมเมนต์สติกเกอร์ทักทายกันได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ